นิทานเรื่องกวางน้อยหัวใจเพชร ณ ชายป่ามีพญากวางตัวหนึ่ง ปกครองกวางฝูงใหญ่ อาศัยหากินอาหารด้วยความผาสุกตลอดมา วันหนึ่ง น้องสาวของพญากวางนำลูกกวางน้อยของตนมาฝากให้พญากวางช่วยสอนวิชา อันเป็นวิชาว่าด้วยการแสดงมายา เพื่อรักษาเอาตัวรอดของเหล่ากวาง กวางน้อยมีความขยันอดทน ตั้งใจฝึกฝนวิชาที่ร่ำเรียน แม้ลำบากอย่างไรก็ไม่เคยท้อถอย พญากวางผู้เป็นลุงจึงเมตตาและถ่ายทอดวิชาให้จนหมดสิ้น อยู่มาวันหนึ่ง
ไปเร็วเพื่อน ใบไม้อ่อนดูน่ากินทั้งนั้นเลย
รอด้วยสิ
รอด้วยรอด้วย ขณะที่กวางน้อยกำลังกินอาหารอยู่นั้น บังเอิญไปติดบ่วงของนายพรานที่วางดักเอาไว้
โอ๊ย พวกเรารีบหนีไปก่อน ฉันไม่เป็นไรหรอก หากนายพรานมาตอนนี้พวกเราต้องตายกันแน่ๆ
ฮือฮือรีบกลับไปบอกแม่กันเถอะ
ทันทีที่นางกวางผู้เป็นแม่รู้ข่าวร้ายก็รีบไปหาพญากวาง
พี่จ๋าลูกของฉันติดบ่วงนายพรานเข้าเสียแล้ว พี่สอนวิชาให้เขาจบหรือยังจ๊ะ
น้องเอ๋ย อย่าได้วิตกกังวลไปเลย ฉันสอนหลานชายผู้มีเท้าแปดกีบให้รู้จักการนอนทั้งสามท่า สอนเล่ห์กลมารยาหลายอย่าง ทำเล่ห์กลลวงนายพรานด้วยอุบายหกประการได้ ลูกของเธอต้องกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอน ฝ่ายกวางน้อย
ก่อนอื่นก็ต้องตะกุยดินข้างหน้าให้เป็นฝุ่น และเตะฝุ่นให้ฟุ้งกระจาย ให้ดูเหมือนว่าได้ตะกุยจนเต็มแรงแล้ว จากนั้นก็นอนตะแคงเหยียดเท้าทั้งสี่ออกไปข้างหน้า เกร็งตัวแข็งทื่อ เหมือนตายมานานแล้ว ทำตาเหลือกหัวตก ลิ้นห้อย เป่งท้องให้พองเหมือนขึ้นอืด
เวลาต่อมาไม่นานนัก
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ วันนี้ดูซิว่าข้าจะดักได้สัตว์อะไร ฮ่าฮ่า เจ้ากวางน้อยชะตาขาด ติดกับดักข้าซะแล้ว เออ ดูเหมือนขึ้นอืดแล้ว เอาบ่วงออกรีบชำแหละเนื้อเลยดีกว่า เอ๊ะ ชักไม่แน่ใจแล้ว ยังหายใจอยู่หรือเปล่านะ ลมหายใจไม่มีแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เชือดโลด ทันทีที่นายพรานแก้บ่วงออก ลูกกวางน้อยก็กระโจนหนีไปด้วยความเร็วดังลมพัด โอ๊ะ อะไรกันเนี่ย
กาก กา เจ้าพรานใจร้ายถูกหลอกซะแล้ว
หน่อยแน่หรือ
กา
เจ้ากวางน้อยอย่าหนีนะ แอะแอะโอ้ยโอ้ยมันหนีรอดไปจนได้ ไวใช่ไหม แม่ ลูกกลับมาแล้ว
ลูกแม่ปลอดภัยดีหรือจ๊ะ
ครับแม่
ด้วยความขยันหมั่นเพียรของลูกกวางน้อย ทั้งยังตั้งใจฝึกฝนวิชาจนสำเร็จ เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย และมีสติ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเมื่อยามมีภัย ทำให้ลูกกวางน้อยรอดพ้นจากภยันอันตราย กลับมาหาแม่และพญากวางโดยปลอดภัย